สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กันในเกมอืมเรามาดูกันต่อเลยดีกว่า เออจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราสำรวจเสร็จคือตอนนี้เราต้องไปดาวดวงใหม่เพื่อที่จะไปทำภารกิจ
Pick anywhere except Dathomir.
ซึ่งก็คือดาวดวงนี้ดาวคาชี ไปกันเลยยืดจ้ะ
But what, what, what is that thing saying? I don't know why people have droids.
ผมตัดสินใจ แล้วว่าตอนที่เขามี
Tell that to him.
ซับไตเติลเนี่ยผมจะไม่
He can understand you.
พากทับนะเพราะผมไม่ใช่นักพากย์
You can? Look, I,
เดี๋ยวคนฟังเขาจะ
I didn't mean anything by it.
รำคาญเนาะ เอาเป็นว่าตั้งแต่ part นี้ไปเนี่ยถ้า เกิด
Droids just freak me out.
มีส่วนที่เป็นซับไตเติลผมจะไม่อ่าน
What doesn't?
อ่านกันเองแล้ว กันนะ
You sound like an imp. They deactivate droids just because they can. That makes him one of us.
Huh. Oh, tough break. I take it back. You're all right, buddy. All right, kid, sit down. We're here.
Yeah. ไปสำรวจดาวดวงใหม่กัน ดาวดวงเนี้ย Oh my god
Oh, tell me we're not running that blockade.
Oh, only as a last resort. I've rigged the Mantis' transponder to transmit Imperial signals. Hey, Greez,
Yeah.
keep your power signature low and act like we belong.
Just like Braca. No sweat. I don't need another set of hands. Just please keep your eye on the scanner, please.
All right, all right.
All right.
กูทำอะไรไม่ได้เลยกูทำอะไรก็ผิดจิ๊จิ๊จ๊ะ จะมาขอให้กูช่วยนู่นนี่นะ
I don't see anything.
They're preoccupied with something on the ground. We're clear.
นี่ถ้าใครจำฉากอันนี้ได้นะจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะเหมือนกับ ฉากที่อาจารย์โยดาเคยมาในภาคที่สาม ดาวดวงนี้เป็นอีกดาวหนึ่งที่ผมเกลียดมากแต่ก็ยังไม่ เกลียดเท่าดาวแรกดาวที่สอง
That doesn't look good.
The Empire is devouring Kashyyyk for its natural resources. Wookiees have been enslaved or displaced.
โอ้ ต้นไม้เมื่อกี้เหมือนอิกราซิลเลยโอ้ยเชียร์เรา มาชอลล่า
Oh, that was a close one, kid. Aren't you supposed to be watching the monitors?
Guerrilla fighters, Wookiees and off-worlders ambushing an Imperial convoy.
Walkers approaching their position.
Tarfful could be with him.
Tarfful could be anywhere, like deep in the ground, like we're gonna be if we get caught up in that battle down there.
We don't have any other options, and, and they'll die without our help.
So what's your plan?
Sabotage. We used to scrap walkers on Bracca. I'll just jack one.
Get a load of the kid. He thinks we're back in the Clone Wars.
Captain, get us near those walkers.
Wait, what?
Listen, those walkers double as troop transport, so once you get inside, be careful.
Time for no freeze grease to work his magic.
ไม่ นะ กูไม่โดดลงนะ
Hey, do me a favor. Stay alive down there.
กูไม่โดดลงนะกู จะไม่รอดก็ตรงนี้นี่แหละ
I'll add it to the plan.
อย่าโดดนะ โดดแน่ๆเลย
All right, if you're jumping, you better do it now, kid.
Oh my god
You ready for a swim, B D?
ปีดีกูว่ายน้ำเป็นด้วยเหรอ Oh my god โดดลงจริงๆด้วย ปีดีน่ารักจริง อยากได้ตัวนี้มาที่บ้านสักตัว ไม่ตาย ไม่ตายได้อย่างไรนะ โอ้โห เออ
You ready to do this?
โอเค อันนี้ว่ายน้ำเร็ว ไป อ้า โอ้โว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 ้ใจเย็นพี่ ใจเย็น ใจเย็นนะ ใจเย็นเย็น โอเค ผมมาถึงแล้ว โอเค ทางขึ้นน่าจะเป็นทางนั้น
Now, how do we get on top?
อย่างนี้ไงล่ะ ที่กูคิดออกอ่ะ ไอ โอ้ย
Okay,
ทำไมต้องมาทำอะไรอย่างนี้นะวะ
now where?
จึ๊บ จึ๊บปะจึ๊บ โอ้ยจึ๊บ กระดึบกระดึบกระดึบขึ้นไป เฮ้อต้องไปทางไหนวะเนี่ย อ้อมมาทางนี้ได้เหรอ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะไม่ใช่
All right, let's try this again.
กดผิดปุ่มอย่าเหยียบกูนะ อย่าเหยียบกูไม่นะ กูต้องเริ่มใหม่ กูแค่กดผิดปุ่มเอง โอเค กูแค่กดผิดปุ่มกูผิดอะไร แล้วกูต้องไปทางไหนเนี่ย ทางนี้ไปไม่ได้แสดงว่าทางเดิมถูกแล้วเหรอ งั้นก็แสดงว่าผมต้องไต่ลง เนี่ยเหรอ แล้วก็กระโดดดึ๊บ เอ่อ ขึ้นไปไม่น่าได้ ตรงนี้มีทางไหม มี เอ้า ทำไมมันโดดไปทางนั้นแล้ว อะไรของแม่งวะเนี่ย
I got this.
ปีน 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 เดี๋ยวนะ คือ แล้ว แล้วผมจะไปยังไงไม่ทราบครับ ฮะ ผมจะไปยังไง เฮ้ย กดกระโดด คือมัน มันมาด้านข้างได้เว้ย ในการสันนิษฐานของผมนั้น มันควรจะกระโดดขึ้นได้ใช่ไหม เนี่ยมันควรจะกระโดดไปด้านข้างได้ดิ เอาเมื่อกี้ทำไมไม่ได้อะทำไมเมื่อกี้ไม่ได้อะ อะไรวะ แสดงว่าตอนแรกก็ถูกแล้วอะ แล้วทำไมมันไม่ได้อะ จ้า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 เอาปอชอ อ๋อ ต้องรอให้มันอย่างนี้ก่อนใช่ไหม ต้องรอให้มันแบบเอื้อมมือไปก่อน โอเค ไปไปไป
Let's finish this.
จบเรื่องนี้เหรอ เจ้าเจ้า
Thanks, B D.
อัชปลาลาเชดา อ่า เราไปทางไหนเนี่ย ขึ้นได้ไหมเนี่ย อ่า ทางขึ้นเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว ฮึบ เอา โอ้ย โอ้ย โมโหแล้วนะ โมโหแล้วนะ อะไรของมันวะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆจ้ะ เนี่ยจริงๆตรงนี้เอา lightsaber ปาดปุบปักปุบปักแล้วกระโดดขึ้นไปก็จบแล้วเปล่าวะ ทำให้เรื่องมันยุ่งยากวุ่นวายทำไม อ่ะโดดไป อึ๊บ อึ๊บโอเคไป กูกลับมาที่เดิม อะไรของมันวะ แล้วยังไงอ่ะ คือผมก็ปีนขึ้นสุดแล้วเว้ยแล้วเมื่อกี้จังหวะมันหันคอพอดีใช่ไหม แม่งต้องใช่แน่ๆใช่แน่ๆเลย
Climb to the top.
เออขึ้นด้านบนมึงเฮ้ยอย่าอีอย่า เออ เออกูลงละกูลงละกูลงละ มึงสู้กันดูเดือดมากเลย โอ้มึงเข้ามาใน ถ้ำของศัตรูเลยเหรอ เออเออ เออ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 เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่ขับนะ โอเค กูไม่หยอไปทางไหนเนี่ย
There's no pulse. Your turn to report fatalities.
เฮ้ยเฮ้ย
<sighs> This is L nine seven two four zero reporting in. We've got confirmed casualties.
นี่กูต้องไปจริงเหรอ
Did you see that too?
เห็นไหมล่ะ
It's the Jedi!
เจไดจ้ะ
Hit him already! He's moving. All right, let's end it.
หยออปาเชลล่า
Reading a new ship on scanners. They brought more firepower than we thought. How's our hull looking? Badly damaged. We're at seventy percent integrity and falling. That should still be enough to stomp out these insurgents.
เอาเลย <laughs>
That actually worked.
เดี๋ยว
Okay, uh, throttle.
ให้กูขับเหรอ
Happening over there? You're in violation of Imperial Protocol C two zero seven.
Can you shut that guy up?
Stand down or we won't
เ
Better.
เจ๋ง
<laughs> Let's do this.
เฮ้ยกูขอขับยานอันนี้ทั้งเรื่องได้ไหมถ้ากูขับจริงอ่ะถ้ากูได้ได้ขับมึงจริงนะ
That's the blasters.
โอ้ my god กูกูขอแบบขับทั้งเรื่องได้ไหมเนี่ยมันมีปุ่มไหนบ้างโอ้
So that fires the cannons.
ปิ้ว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 
That's out of the way.
โอ้ my god ต้องไปทางไหนอ่ะทางนี้หรือทางนี้วะเดี๋ยวขอยิงก่อนกูต้องถามก่อนว่ากูยิงใครกูต้องไปทางนี้ใช่ไหมใช่ไหมวะใช่ไหมเอ่อขอหันนั่นน้ำตกแม่งไม่น่าใช่ว่ะน่าจะทางนี้แหละไปไปไปตายซะไปตายซะไอ้พวกเวรไปตายซะใครเนี่ย
Hey! Who are you?
Someone who just brought an A T A T to the table. Who are you?
มึงคุยไปกูยิง ต่อ
Someone making the Empire angry. We're advancing on the Imp landing pad up ahead. With my fire support.
ได้ เลย
Copy that.
รับทราบ
Let's make him even angrier.
เอ่อเอ่อโอเคโอเค โอเค
They won't be using that anytime soon.
กูขอขับนี้ทั้งเรื่องได้ไหมกูโคตรชอบเลยยิงโคตรมันอ่ะยิงแม่งมันมากอ่ะ
There's the landing pad.
หมดยังวะกูยิงยานได้ไหม
We have to protect the guerrilla fighters.
เอ้ากูยังว่าอยู่แม่งมันมาจากไหนอีกไอ้โอ้ยยิงยิงกูจังเลยทางไหนอีกข้างบนโอ้ตุ้มอ่าละมัดละมึงอ่าอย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 ่าอ่ามันที่ผายเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปขอยิงก่อนขอยิงก่อนมึงต้องล่วงมึงต้องล่วงมึงอย่าคิดที่จะไปเชียวนะอย่านะอย่าเรียบร้อยครับพี่นี่แน่จบยังจบยังยังไม่ยังยังไม่ล่วงอีกเหรอไปตายซะจ้าไอ้ยาไปตายซะอ่ะหวายจ้าระเบิดจังเนี่ยกูจะได้ลงไปยิงด้านล่าง ต่อ
It's headed for us.
โอ้ย
Can you do anything?
มันกำลังมุ่งมาหากูเห รอ
Hold on!
ไม่เออ
Uh, uh,
อ่า
Brace yourself, B D!
แล้วตายได้ไงวะดวงมึงแข็งจริงๆขอขับหุ่นนี้อีกได้ป่ะโคตรหนุกเลยอะหนุกชิบหายเลยยังกับ Fast and the Furious
Yeah, I'm okay. You all right?
ระเบิดตุ้มตาม
No, we are not doing that again.
กูอยากทำอีกคราวมึงอย่าพูดอย่างนั้น
You just wrecked a perfectly good walker. Got a name?
Cal Kestis.
Saw Gerrera. What are you doing on Kashyyyk?
Looking for somebody. What are you doing here?
My companions and I came to Kashyyyk to disrupt Imperial supply lines.
Hey!
So, who are you looking for?
A Wookiee chieftain named Tarfful.
Tarfful is impossible to find. There's a reason he's evaded the Empire for this long.
He's a freedom fighter?
He's the freedom fighter, a symbol of the Wookiee resistance, striking at the Empire from the Shadowlands.
Huh. Cere, Greez, this is Saw.
How you doing?
What do you want with Tarfful?
Jedi business.
The Jedi are dead.
Not all of them.
You get that off a corpse?
My master gave it to me.
ถามจี้ ใจ
This pad supports an Imperial refinery that runs on Wookiee slave labor.
พี่โลนถาม จี้ใจ
Intel suggests that some of the captives there are guerrilla fighters.
I should help them. One of them might know how to contact Tarfful.
It's possible.
Whoa, wait a minute, hold on, wait a minute. The Mantis works wonders. I mean, it's a great ship, excellent pilot, but it is not built for close support.
We'll stay here and monitor Imperial transmissions. With a bit of luck, we'll intercept any distress calls.
Appreciate it. My lieutenants and I will scout ahead to prepare the attack. Join us when you're ready. Go, go!
กูขอไปฮิวก่อนได้ไหมทำไมเลือดกูเหลือแค่นี้ มึงอย่ามาบังทางดิ เออ ไม่ได้จะไปดาวดวงอื่น จะไปฮิวครับ ผมจะขอฮิวซะหน่อย แค่ฮิวนึงไม่เป็นไรหรอก เพราะตรงนี้มันยังไงก็ไม่ได้ respawn อยู่แล้ว นี่ไง ทำไมเลือดกูเยอะขึ้นวะ เลือดเยอะขึ้นหรือว่าอะไรอ่ะ โอเค skill มีอะไรให้เรียนไหม เอ่อ อันนี้ใช้หนึ่ง skill point ดูดิ ตอนนี้ที่ต้องการเหรอ เลือดเหรอ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ เก็บไว้ในอนาคต โอเค อืม ก็เดินไป เราจะไปทำภารกิจกัน ไงคุยกันหน่อยดิ
Glad you're all right.
Yeah, yeah, good to see you too. This place is a dump.
Your plan worked. And now you want to follow Saw?
อืม Thought plan
What do you think of Saw's plan?
He's fighting a losing battle. I doubt freedom for the Wookiees is his only goal.
He seems trustworthy.
He might prove to be. But there's more going on here than we know.
And don't forget the Empire fights dirty. Watch your tail in that refinery, kid.
Thanks. I'll keep that in mind.
โอเค ผมว่า part นี้ผมตัดไว้สั้นๆแล้วกัน เอาเป็น part หน้าเนี่ยผมค่อยมาบุกตะลุยแล้วกัน เพราะถ้าบุกตะลุยเนี่ยผมว่ามันน่าจะใช้เวลานานมากเลย สำหรับ part นี้ผมก็ตัดไว้เท่านี้น่าจะอยู่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาทีนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe กันให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับ part หน้าเราจะมาสำรวจดาวดวงนี้กัน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ